ทำไมเราถึงต้องยินดีรับคำชื่นชม ตอนเด็กๆเราเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้ไหมคะว่าอย่าชมเด็กๆนะ เดี๋ยวเด็กๆจะเหลิง เมื่อเขาทำอะไรไม่ต้องชม เดี๋ยวเขาจะเหลิง คำคำนี้ค่ะเราได้ยินตั้งแต่เด็ก โค้ชอุ้มค่ะมีเรื่องเล่าของญาติผู้หญิงคนหนึ่งของโค้ชอุ้มนะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ ทำอะไรก็ขยันขันแข็ง แล้วทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยชื่นชมเขามากๆ แต่เมื่อเขาได้รับคำชื่นชมตรงนี้ ผู้ใหญ่จะชื่นชมเขาว่าเธอทำงานเก่งจัง เขารู้สึกว่าผู้ใหญ่คนนี้ปากหวาน ความรู้สึกนี้กับความชื่นชมทำให้เขารู้สึกลบขึ้นมา เพราะเขาเกิดได้รับความรู้สึกว่าตอนเด็กๆเขาห้ามถูกชม เพราะจะทำให้เหลิง จะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่หลงระเริง เขาเลยรับพลังงานลบๆแบบนี้มา ซึ่งโค้ชอุ้มเมื่อมาเรียนพลังจิตเชิงลึกของท่านอาจารย์กบ โค้ชอุ้มจึงได้รู้ว่าเราต้องยินดีรับพลังงานบวก คือการรับคำชื่นชม เพราะคำชื่นชมที่คนอื่นชมเราเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราเป็นคนแบบนั้นจริงๆ เขาจึงชื่นชม แล้วเรารับพลังงานบวกตรงนี้มาเพื่อความรู้สึกของเราจะมาขยายใจเรา ให้เรารู้สึกเติมเต็ม เพราะฉะนั้นการที่รับพลังงานบวกมา ไม่ใช่ของการเหลิงค่ะ เพราะว่าการที่เหลิงเนี่ยมันคนละเรื่องกัน เราต้องเปิดรับพลังงานบวก โค้ชอุ้มจึงได้บอกพี่ของโค้ชอุ้มซึ่งเป็นญาติของโค้ชอุ้มเนี่ยค่ะว่าจงชื่นชมนะ เขารับส่งพลังงานบวกให้เราเนี่ยเท่ากับเขาชื่นชมและยินดีเห็นเรามีความสุขแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่เราทำดี และญาติโค้ชอุ้มเองเมื่อได้ทราบเรื่องนี้ เขาตอบขอบคุณผู้ใหญ่ท่านนี้ไปว่าขอบคุณค่ะ หนูยินดีทำให้นะคะ มีอะไรบอกหนูได้นะคะ แล้วทำให้ญาติของโค้ชอุ้มที่เป็นผู้หญิงคนนี้ใบหน้าของเขาคือมีความสุขแตกต่างจากการที่เขาไม่ยอมรับคำชมที่หาว่าคนอื่นปากหวานใส่เขา นี่แหละค่ะ การรับคำชม เมื่อใจเรามีความสุข ใบหน้าเราก็มีความสุข ความสุขเกิดจากคำชมคือพลังงานบวกค่ะ ขอบคุณค่ะ